เอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย มึนหัวมึนหัวมึนหัว เอ้ยเอ้ยที่ไหนวะเนี่ยผมจำได้ว่าผมกำลังนอนเล่นเกมอยู่บ้านเลยนี่นะ อ๋อผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วเหมือนครั้งที่แล้วเราโดนไฟคลอกตายใช่ไหมแล้วผมก็กลับมาเกิดตัวนี้เลย เอ้ยว่าแต่ลิฟต์มันพังไปแล้วแล้วทำไม ผมยังสามารถกลับมา respawn ได้อีกเลยเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเรามาแก้ไขไฟตรงนี้ก่อน อ๋อผมต้องมีฟิวส์โอเค ในตู้นี้ เหมือนผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วผมเจอฟิวส์ในตู้นะล็อกเกอร์โอ้ผมเจอกล่องทุกคน โอเคไม่มีอะไร <laughs> ไม่เหมือนเดิมเหรอเนี่ย เอ้ยแย่มากเลย ตู้นี้โอเคมีฟิวส์อยู่อันนึงตู้นี้ล่ะ มี สงสัยคงต้องหาให้มากกว่านี้ฮะ ในกล่องนี้อาจจะ มียาเอามาทำไมก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาตรงอื่นกันดีกว่าตรงอื่นก็น่าจะมีนะอย่างเช่นล็อกเกอร์ตรงนู้นน่ะ เอ้า นี่ไง อันนี้มันไฟโง่ๆธรรมดานี่นะโอ้ยาผมไม่ต้องการยานี่ไงผมเจอแล้วไปแก้ไขฟิวกันดีกว่า นี่ผมก็จะได้ออกไปจากห้องนี้แล้ว ใส่เลย ตุ่ม อันหนึ่ง โอเคน่าจะทำงานดีแล้วล่ะตอนนี้ เอ๊ะว่าแต่เขาจะให้รถไฟนี้มาทำเพื่ออะไรเนี่ย ช่างมันเถอะเราไม่มีธุระกงการอะไรกับรถไฟนี่อยู่แล้วล่ะ กดปุ่มเลยจุ้ม โอ้อลังการมากเอาล่ะไปประตูที่101กันดีกว่า โอเคไอ้ละเราจะซ่อนเอ๋ทำไมล่ะเนี่ยโอ้ยมืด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 ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ดูดิข้างในมีตัวบ้าประหลาดอะไรก็ไม่รู้อะโอ้ยน่ากลัว เอาล่ะทำการสลับรางกันดีกว่า ไปเลยลูกพ่อ ไปเลย ปิ้ว โอเค ในเมื่อทุกอย่างเราก็รู้แล้วมันก็ยิ่งง่ายขึ้นเนาะ เอาล่ะในลิ้นชักนี้มีอะไรหรือเปล่าผมกลัวทิโมตี้อะ ตาที่แล้วโดนทิโมตี้เล่นอะ <laughs> เอาล่ะไฟแช็กโอเคไฟแช็ก ถ่านโคตรเยอะ เอาล่ะประตูโล่งๆอย่างนี้ระแวงฮะ ตัวอะไร เอ้ยขนลุกเอาเป็นว่าฉันรีบไปดีกว่านะประตูนั้นมันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้อะ ตรงนู้นตรงนู้นไฟเต็มเลยพี่ไม่ต้องติดไฟทุกๆแบบ1บล็อกก็ได้นะพี่อย่าทำเหมือนบ้านเราได้ไหม โอ้ กด E โอ้ ไอ้ ฉันว่าฉันไม่ควรขึ้นนะเนี่ยแต่ว่าเพื่อคอนเทนต์แล้วกันฉันขึ้นไปดีกว่าไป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  ชึบ เอ๊ะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าถ้างั้นลงดีกว่าน่ากลัว ชึบ รีบลงเร็วเฮ้ย อุ้ยขนลุกขนลุกขนลุก เอาละโอ้ นี่ตรงนี้ไป เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยกลัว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  ตรงนี้ ประตูพังๆโง่ๆตรงนี้ล่ะ เดี๋ยว EP นี้ฉันต้องระวังประตูหลอกด้วยเนี่ย มือตรงนี้มันไม่มีประตูแสดงว่าตรงนี้แน่นอน ไป ไฟ LED ไอ้ชาย ละฉันต้องฟังเสียงดีๆก่อน เสียงบ้าอะไรไอ้ชาย เฮ้ย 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 เสียงไอ้ตัวนั้น เดี๋ยว เสียงไอ้นั่นเสียงไอ้เด็กตัวนั้น แล้วผมจะหลีกเลี่ยงไอ้เด็กตัวนั้นได้ไงเนี่ย ปาไฟใช่ไหม ปาไป มันก็ไม่มีอะไรโอ้นั่นไง เจอไอ้ตัวปัญหาละปาไฟใส่ โอ้ <laughs> ได้ achievement trick shot แล้วมันตายยังไปที <laughs> ไม่ มัน <laughs> trick shot ว่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ย่อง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  โอเคผ่านมันมาได้ นี่น่ากลัวมากเลย อย่างน้อยก็ได้ achievement ดิปาของใส่มัน <laughs> ไอ้โง่เอ้ย อย่าร้องสิตกใจ นี่เสียงน่ากลัวอย่าร้อง ขอหาของหน่อย ไม่มีอะไรเลยเหรอ อ่ะเน่ามันมาได้ไงเนี่ยพี่ผมก็ต้นพี่ผมก็ต้นนี่มาพี่ แหมขำใหญ่เลยนะแหม อย่าให้เจออีกรอบนะ เฮ้ย นี่ไงมาตามกันเลยเหรอฮะ อีนี่มันหน้าเหมือนไส้จริงๆเลย มียาหรือเปล่าเออมียาอยู่ ขอแค่มียาเยอะๆระวังแฮะ ไฟกระพริบหรือเปล่า ไปไปไปเฮ้ยมันจะตกวะไม่ตกใช่ไหมโอเคไปไปไป ฉันว่าแปลกๆอย่าแล้วไง อย่าแล้วไง ฉันว่าจะรีบซ่อนกันดีกว่าโอเคมันมาแล้ว เข้าเลย มันไม่ผ่านทางนี้ด้วยซ้ำอ่ะ แล้วง่ายคือ อ๋อ ไป ไป ไปตรงไหนเอ่ย บางทีฉันต้องคิดนะว่าถ้าฉันไม่ไปทางนั้นฉันก็น่าจะไม่โดนผีลัดหลอกมั้ง ทางนั้นแหละถูกแล้ว ต้องไปข้างล่างเหรอ มันมืดนะ เกมอย่าขอร้อง ฉันไม่อยากไปข้างล่างนะมันมืดอ่ะไอ้ Figure ตัวนั้นอาจจะโผล่มาตอนไหนก็ได้ โอเค ผมต้องลงไป เคยเห็นใจกันบ้างไหมโชคชะตา ลงก็ลงวะ ไป ย่อสายย่อ สายย่อสายย่อสายย่อ นี่แหละ อันนี้ก็มืดอ่ะ ไฟแช็กจะหมดแล้วนะ นี่ ถ้าไฟแช็กฉันหมดขึ้นมาแล้วก็ตายแน่เลยเรา ปิดก่อนดีกว่า เอาไว้ใช้ตอนเวลาสำคัญ ถึงแม้จะเหลือเป็นอีกแค่น้อยหนึ่งก็เถอะ เปิดไม่มีอะไรถ้าฉันไฟ LED มาด้วยก็คงดีดิฮัลโหล อะไรแกอย่านะ เสียงบ้าอะไรเนี่ย ทำไมมันมืดหลายกันติดต่อกันหลายห้องจังวะเฮ้ยเสียงอะไรอย่ามาเล่นกับไฟ เดี๋ยวไฟจะลนหน้าโอ้ย ไอ้ น่ากลัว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  เกลียดดอเกลียดเกมดออ้าวแล้วจะ drop ทำไม ทำไมพอเจอสถานที่แปลกใหม่แบบมันต้องไอ้นี่ตลอดเลยเนี่ย ต้องคลาน ถามจริง ไปแก้ generator โอเคเจอ ไอ้นี่ อะไรอะ อะไรอะ ต้องลงเหรอ ข้างล่างมีอะไรปะเนี่ย โถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ยเป็นกรรมเนาะ ข้างบนก็สำรวจแล้วก็น่าจะไม่มีไอ้ไฟอันนี้ ต้องลงไปข้างล่างอันนี้ ข้างล่างจะมีอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ข้างล่างเป็นน้ำเหรอ อะไรอะ อย่านะเว้ยข้างล่างเป็น generator อ๋อมันมีอันนึงอ๋อไม่ใช่เราต้องไปหาอีกหนึ่งอันอยู่ดีอะ คลานเอาไว้ดีกว่า เผื่อจะมีปีศาจ Figure มาพอดี ก็จะอาจจะเอตัวเองพอดีเลย นี่เนี่ย นี่โผล่มาตลอดไม่รู้จักเวลาปลาเลยนี่สว่างไหมล่ะ โอเคข้างล่างมันเป็นพื้นที่แบบโล่งๆเลยไม่มีอะไรเลย เอ๊ะหรือว่าต้องไปเอาจากข้างบนหรือเปล่า ไป ขึ้นไป ชึบข้างล่างมีแสงไฟแล้วข้างบนมันก็พลอยสว่างขึ้นไปด้วยเอ๊ะหรือว่าเดี๋ยวไลท์ช่วยเราช่างมันเถอะ ตรงนี้เหรอให้เรามาหาตรงนี้เหรอหรือว่าตรงนี้จะมี ก็ไม่มีอะไรนี่นาโดนเดอะไลท์หลอกอ๋อตรงนี้ไงยังไม่สำรวจเป็นตรงเดียวที่ไม่หาด้วยนะ เจอแล้วไปแก้ generator ดีกว่า เอาล่ะ ไปแก้ generator ดีกว่า ดึง เอาละ ไฟทำงานแล้ว ดีนะไอ้ไฟ LED อันนี้มันไม่มีวันหมดอะ ชึบ ไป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  กดปุ่ม ไปเลย อย่ามืดเอ้ยไฟสว่างมากเลย เฮ้ยเดี๋ยว น่าจะมี2ประตูป่ะ เอาไม่ใช่ มียาไม่ต้องการ เฮ้ย ประตูมันไปต่อได้ไกลมากเลยเนี่ย เดี๋ยวซิต้องสำรวจต้องสำรวจ เลือดวิญญาณนักสำรวจไม่ใช่ดิจิตวิญญาณดิจิตวิญญาณนักสำรวจมันพุ่งพล่านแล้วตอนนี้ ชึบ LED LED เยอะๆดีห้องมืดจะได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ต้องเสียวมากเสียวหลัง เอ๊ะไม่มีอะไรแล้วเหรอตรงนี้น่าจะมีนะ ใช่ ทางขึ้นอย่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ ใช่ไหม ไม่มีจริงด้วย เฮ้ยกระตุกอะไรฮัลโหล อะไรอะ โอ้ตัวนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าปีศาจตัวนั้นอะ ไฟตรงนั้นมันดับอะ โอเคไม่เจอนะไม่เจอปีศาจตัวนั้นนะไปดีกว่า เฮ้ย ห้องนี้แหละที่ฟิกเกอร์มา จำไว้ประตูที่4 104 114ดิแต่ครั้งแรกฉันเจอประตูที่110ไม่ใช่เหรอ เอ๊น่าจะสุ่มนะ แต่มันไม่น่าจะมีพิษภัยอะไรกับเราอะ ประตูไฟเฮ้ย นั่นมันประตูที่ครั้งที่แล้วฉันตายนี่หว่า อย่าแล้วไง หาของไว้ก่อนเลย แล้วเข้าไปนานไม่ได้นะประตูนี้ เอาละไป เฮ้ย ฉันว่าแล้วเชียว ไอตัวนี้มัน ตาย โอเคไม่มีแล้วนะ ฮัลโหล เดี๋ยวต้องรีบไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอาละพาไปมันมาห้องนี้ด้วยอ่ะอย่าละ แล้วประเด็นคืออันไหนวะ เสียงลมปากชัดเจนเลยนี้ เอาล่ะ ประตู เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าน้ำไม่ได้ดีกว่า เดี๋ยว มันสีฟ้า ฮะ มันสีฟ้า ไม่ใช่รัฐที่เรารู้จักมันน่าจะไม่ใช่รัฐแต่แค่เสียงเหมือนรัฐ เฮ้ย เอาแล้วไงเกมมักง่ายไงเกมใช้เสียงเหมือนกันแต่ว่าคนละตัว มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะไปด่าเกม โอ้เงินเกมนี้มีเงินกับเขาด้วยเอ้ย จะเข้าทำไมเราตกใจหมดเลย ต้องใช้คำว่าภาคนี้มีเงินกับเขาด้วย คิดว่าภาคนี้เงินจะไม่มีประโยชน์ กินปากลอยมาจากตู้เลย เอเอเอ เอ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 ้ยเจอของดี อาจจะเป็นประตูปลอม เสียงลมหายใจ เสียงลมหายใจมี ใช่ไหม มีประตูอื่นใช่ไหม โอเคอันนี้แหละ โอ้ยเกือบโดนประตูปลอมเล่นแล้วไงเราต้องจำไว้ให้ดีว่าอันนี้ประตูเท่าไหร่ อันนี้ประตูที่121นะต่อไม่ใช่อันนี้ประตูที่120ต่อไปต้องเป็น121เอาล่ะต้องสับไม่ต้องสับรางโอเคไปเลย ชืบไปเลยลูกพ่อ เหมือนครั้งนี้จะมาได้ไกลกว่าครั้งที่แล้ว เอาล่ะ ผมว่าครั้งนี้จะไม่มีอะไรมากนะว่าแต่ยังไม่เคยเจอปีศาจแบบที่มันหลากหลายกว่าไอตัว ห้องมืดแล้วก็ไอตัวลัสแค่นั้นแหละแล้ว Figure ยังไม่ ใครมีไม่นี่กันไว้อยู่ เพิ่งพูดเลยว่า Figure ยังไม่เคยนี่ Figure ยังไม่เคยปะทะกัน บอสสมกับเป็นบอสประจำภาคจริงๆเลย ดีน่ายังไม่ออกไปอ่ะ เอาล่ะเราย่อ มันไปไหนอ่ะ เสียงใกล้ มันมาเข้าตู้ อย่ามากดหน้าตู้เรา อย่ามาตึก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 หน้าตู้ขอร้อง เปลี่ยนตู้ ออก ไป เข้า ตรงนู้น นั่น โอเค เอาล่ะ ขอให้มียันกั้นโอเคไม่มียันช่างมันเถอะ โอ้ย ทำบ้าอะไรไปเมื่อกี้ เสียงโคตรดัง ห้องตัน มันจะมาห้องนี้ไหมอ่ะ โอ้ยเหงื่อออกเต็มมือเลยเริ่มเปิดแอร์ได้ไง ผมว่าห้องนี้จะเป็นประตูจริง เฮ้ย มาเหรอ โอเคมันไม่มานะ กลัว ฟิกเกอร์เงียบหน่อยไม่ได้ยินเสียงเลย เปิดแอร์ ร้อนจริงแล้วในชีวิตจริงเลย ยอดเลย มันมาประตูที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ เสียงดูแล้วกัน เร็วๆจะมาก็รีบมา ไอตัวนั้นมันคล้ายๆลัสแต่มันแค่มาจากด้านหน้า เอาละประตูจริงนะ โอเคมันเปิดให้แล้ว โอ้มันลบเลือนด้วย หมดแล้วอ้าวหายไปเลยโถ่เอ้ย เจอมันอีกลองประตูปลอม โอเค เฮ้ยผมไม่ได้เปิดนะเดี๋ยว เฮ้ยผมไม่ได้เปิดนะ ไม่ได้เปิดเลยนะ คุณตายด้วยดุบอีกแล้วอะนะ โอเคผมรู้แล้ว มันจะฆ่าเราจากประตูปลอมแต่ทำได้ดีแล้วไม่ต้องยอมแพ้อย่ายอมแพ้ ผม ไม่ได้เปิด ผมไม่ได้ทำเอ้ยผมไม่ได้เปิดประตูนะ โถ่เอ้ยผมโดนเกมเล่นแล้วไม่ได้เปิดประตูเลยนะฮะเอาล่ะนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็นั่นแหละนะ ติดตามชมตอนต่อไปได้ใน KKN PLAY ใช่ ก็ เอาจริงนะผมควรรอดต่อไปนะถ้าเกิดเพื่อนขอนั่งด้วย ฮะฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอผมนั่งด้วยปุ๊บเขาหายตัวไปเลย ผมสมกับเป็นโกโจจริงเลย คือเอาจริงผมควรรอดนะแต่ว่าแบบ บั๊กของเกมอ่ะผมไม่ได้นี่ด้วยซ้ำอ่ะผมไม่ได้เปิดประตูด้วยซ้ำแต่มันเปิดให้ผมเองแล้วผมโดนมันเล่นเหรอ <laughs> เอาละเอาเป็นว่าโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย see you again later.